คุณเคยโดนขโมยความฝันไหม ไอเดียที่คุณคิดทั้งคืน ถูกอีกคนยิ้มแล้วเดินไปคว้าเฉยๆ และที่เจ็บกว่าคือคนคนนั้นคือคนที่คุณเคยเรียกว่า พ่อบุญธรรม นี่ไม่ใช่นิยาย แต่มันคือเรื่องจริงที่สะเทือนใจจากซีรีส์ไทยสุดเดือด สงครามส่งด่วน หรือชื่อสากลว่า Mad Unicorn เรื่องราวของสันติ เด็กดอยจากลำปางที่ไม่มีเส้น ไม่มีทุน ไม่มีชื่อ ไม่มีต้นทุนชีวิตใด ๆ แต่เขากลับสร้างบริษัทขนส่งจนกลายเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของไทย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องคนจนสร้างตัว แต่มันคือคู่มือของคนโดนหักหลัง ที่อยากกลับมาชนะให้ได้แบบมีคลาส ในคลิปนี้เราจะเล่าให้คุณฟังอย่างละเอียดผ่าน 7 บทเรียนเจ็บจริง ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล บทเรียนที่ 1 ต่ำกว่าศูนย์ก็เริ่มได้ ถ้ามองเห็นเป้าไกลพอ สันติเริ่มต้นจากศูนย์แบบแท้จริง ไม่มีบ้านดี ไม่มีโรงเรียนแพง ไม่มีพ่อแม่พาไปเส้นสายใด ๆ เขาเกิดในดอยลำปาง ฐานะยากจนที่สุด และเหตุการณ์หนึ่งที่ฝังใจจนกลายเป็นชนวนไฟคือ เขาอยากส่งของขวัญชิ้นเล็กๆ กลับบ้านให้แม่ในวันพิเศษ แต่เขาไม่มีเงินพอจะจ่ายค่าขนส่งราคาแพง วันนั้นเขาไม่ได้แค่เจ็บเพราะความจน เขาเจ็บเพราะความรู้สึกไร้สิทธิ์ที่จะดูแลคนที่เขารัก แต่มันไม่จบที่ความอัดอั้น วันนั้นเขาเดินกลับพร้อมคำถามในหัวว่า ทำไมค่าขนส่งมันถึงแพงขนาดนี้ แล้วถ้ามันถูกกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือวันนั้นเด็กจนๆคนหนึ่งเริ่มมองเห็นช่องว่างของระบบ และเมื่อคุณมองเห็นช่องว่างได้เร็ว คุณก็นำเกมได้ก่อน ไม่มีทุนไม่ใช่ข้ออ้างอีกต่อไป ถ้าคุณกล้าถามคำถามที่คนอื่นไม่กล้าแตะ บทเรียนที่ 2 แต้มต่อที่ซ่อนอยู่คืออาวุธลับที่ไม่มีใครแย่งได้ สันติมีทักษะที่คนอื่นไม่เห็นค่า การพูดภาษาจีนกลางได้คล่อง เขาเรียนมาจากแม่ที่เป็นครูภาษาจีน แต่เขาไม่เคยมองว่ามันจะเปลี่ยนชีวิต จนวันหนึ่งเหมืองทรายต้องการล่ามแปลภาษาด่วน สันติรับโอกาสนั้นไว้ และใช้มันเชื่อมโยงกับนักลงทุนจีนระดับสูง และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทุนก้อนแรกที่เขาหาได้เองจากการใช้สิ่งที่คนอื่นมองข้าม นับจากนั้นสันติก็เริ่มใช้ภาษาจีนเป็นสะพานไปสู่หลายโอกาส ทั้งการประสานงานธุรกิจเหมือง การเป็นล่าม การเข้าโต๊ะประชุมกับเจ้าสัว และในที่สุดการมีบทบาทสำคัญในบริษัทของเจ้าสัวคณิน คุณไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง แต่คุณต้องรู้ว่าอะไรในตัวคุณมีค่ากับใครบางคน บทเรียนที่ 3 เรียนแม้จากศัตรูและจดจำคำดูถูกให้เป็นเชื้อเพลิง สันติเคารพเจ้าสัวคณินเหมือนพ่อคนที่สอง เขาให้ความไว้ใจมอบไอเดียสำคัญของระบบขนส่งที่ชื่อว่า Easy Express แต่สุดท้ายเจ้าสัวหักหลังเขาแบบเลือดเย็น ไอเดียที่เขาคิดเจ้าสัวเอาไปใช้ ตำแหน่งที่ควรเป็นของเขาเจ้าสัวให้ลูกชายตัวเอง และสันติก็ถูกบีบให้ออกจากบริษัทที่เขาคิดมาเองกับมือ ในวันนั้นถ้าเป็นคนทั่วไปคงพังไปแล้ว แต่สันติกลับเลือกจดคำพูดแทนจมอยู่กับอารมณ์ เขาจำได้แม่น การเป็น First in line คือชัยชนะ สันติเห็นความหมายของมัน และเขาตั้งใจจะเป็นคนแรกในสนามใหม่ Thunder Express ศัตรูคือครูที่ไม่ตั้งใจสอน แต่เราต้องตั้งใจเรียน คำดูถูกไม่ใช่ของเสีย ถ้าคุณใช้มันเป็นเชื้อเพลิง บทเรียนที่ 4 อย่ารอให้หายเจ็บก่อนแล้วค่อยลุก ช่วงที่สันติโดนหักหลัง เขาพังทั้งจิตใจ พังทั้งความฝัน แต่สิ่งที่เขาไม่พังคือศรัทธาในตัวเอง ไม่ถึง 3 เดือน เขากลับมาด้วยบริษัทใหม่ในมือ Thunder Express บริษัทขนส่งที่เริ่มจากศูนย์ แต่เกิดจากแรงแค้นและความฝันรวมกัน เขาไม่รอให้ใจหายดี เขาไม่รอให้พร้อม เขาลุกขึ้นตอนที่เลือดยังไหล น้ำตายังไหล และฝันยังติดอยู่ในมือ คนที่ล้มแล้วรอให้ทุกอย่างนิ่งถึงจะลุก เท่ากับแพ้ก่อนเริ่ม คนที่ลุกตอนยังเจ็บ เท่ากับสร้างโมเมนตัมให้ใจเร็วกว่าใคร Thunder Express คือผลลัพธ์ของพลังที่ชื่อว่า ใจไม่ยอมแพ้ บทเรียนที่ 5 อย่าหาคนที่เหมือนคุณ แต่หาคนที่เติมคุณให้เต็ม สันติรู้ว่าเขาไม่เก่งทุกอย่าง เขาไม่ใช่นักบัญชี ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ แต่เขาเก่งพอที่จะรู้ว่าต้องดึงใครเข้ามาเติมเต็มธุรกิจ เสี่ยวอยู่ CFO ลูกครึ่งไต้หวัน เก่งการเงินระดับปรมาจารย์ คุมเงินหมื่นล้านได้ รุ่ยเจีย CTO เด็กเนิร์ดเงียบ ๆ ที่เขียนระบบหลังบ้านให้เสถียรกว่าบริษัทระดับโลก สองคนนี้เข้ามาในจังหวะที่ไม่มีใครเชื่อ Thunder Express ด้วยซ้ำ แต่พวกเขาเห็นบางอย่างในตัวสันติที่เจ้าสัวไม่มี นั่นคือ ความกล้า ความจริงใจ และวิสัยทัศน์ที่ไม่มีใครกล้าฝัน Thunder Express ไม่ใช่ธุรกิจธรรมดา แต่มันคือการรวมทีมของคนที่ไม่เหมือนกันเลยสักนิด แต่เชื่อมั่นในเป้าหมายเดียวกัน ทีมเวิร์กไม่ใช่การรวมคนที่เก่งเหมือนกัน แต่คือการรวมคนที่ขาดในจุดที่เรามี และเติมเต็มในจุดที่เราขาด บทเรียนที่ 6 กล้าเสี่ยง แต่ต้องรู้ว่าเสี่ยงเพื่ออะไร หลังตั้ง Thunder Express ไม่นาน สันติเริ่มลุยแบบบ้าดีเดือด เขาลดราคาขนส่งลงจนต่ำกว่าทุน เพราะอยากสู้ Easy Express อยากเห็นเจ้าสัวเจ๊ง แต่เขาลืมไปว่าการทำธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ Thunder Express เริ่มล้มคลาน กำไรติดลบ เงินทุนร่อยหรอ จุดพีคคือวันที่ระบบจะล่ม แต่เขาต้องจ่ายพนักงาน พาร์ทเนอร์อีคอมเมิร์ซกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกบริษัทใดเป็นคู่สัญญาระยะยาว สันติตื่นขึ้นมาในวันที่รู้ว่า แค่กล้าอย่างเดียวมันไม่พอ เขากลับมาคิดใหม่ ทำใหม่ วางแผน ใช้ข้อมูล ใช้ทีม ใช้ทุกสิ่งที่มี ไม่ใช่แค่ใจล้วนๆ ความกล้าคือดี แต่กล้าโดยไม่คิดเท่ากับพังอย่างมีศีล กล้าที่ผ่านการวางแผน คือการชนะด้วยสมองไม่ใช่หัวใจอย่างเดียว บทเรียนที่ 6 สุดทางของความแค้นคือตัวตนที่คุณจะไม่รู้จัก ตอนเริ่มต้น สันติสร้าง Thunder Express เพื่อเอาคืน เพื่อทุบ Easy Express ให้แหลก เพื่อให้เจ้าสัวรู้สึกเจ็บเหมือนเขาเคยเจ็บ แต่วันหนึ่ง เขามองหน้าเสี่ยวอยู่ มองหน้าแม่ มองพนักงานหลายร้อยชีวิต เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของการแก้แค้นอีกต่อไป มันคือเรื่องของการรักษาความเชื่อของคนที่เชื่อในตัวเขา Thunder Express เติบโตเป็นยูนิคอร์นแต่ชัยชนะที่แท้จริงของสันติไม่ใช่แค่มูลค่าบริษัท แต่คือการที่เขาไม่กลายเป็นอีกคนที่เคยทำร้ายเขา ความแค้นพาเราลุก แต่ถ้าไม่หยุดมัน มันจะพาเรากลายเป็นคนที่เราเกลียด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเอาไปใช้ได้ทันที ถ้าคุณไม่มีทุน จงใช้สมองมองปัญหาให้ชัด นั่นแหละโอกาส ถ้าคุณโดนหักหลัง เก็บคำพูดพวกนั้นไว้ แล้วใช้มันเป็นพลัง ถ้าคุณกำลังล้ม ล้มให้เร็ว ฟื้นให้ไว สร้างใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม วันนี้คุณกำลังสร้างธุรกิจเพื่อพิสูจน์อะไร เพื่อชนะคนอื่น หรือเพื่อไม่ทรยศตัวตนของคุณเอง เพราะสิ่งที่คุณต้องปกป้องที่สุด อาจไม่ใช่แค่ไอเดีย แต่อาจเป็นตัวคุณเองในวันที่ลืมว่าคุณเริ่มต้นไปเพื่ออะไร